ไหมคะ
แล้วหล่อนใส่ของหล่อนแล้วหรือยังไมค์ของหล่อนอ่ะ
เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมฮัลโหลเซฮัลโหลหน่อย
เออ
ไม่มีใครเข้ามาเลย
ก็เดี๋ยวก่อนสิเธอเขาเธอเพิ่งเปิดขึ้นมาเนาะเนี่ยโอ้โห
เป็นไร
ฮะ
ก็คือดูที่ไหน เจ้านายมาต้องทักทายไม่ใช่มองไม่เห็นเจ้านาย
ฮะ เออแล้วจะไหนแล้วแล้วคุณพ่อเรามาเนี่ย จะเข้ามายังไงเนี่ยเธอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศนะคะข้างหน้านะคะ
อันนี้แดงของแท้นะคะ
เอ อหรือถามมีคนถามว่าแดงเป็นยังไงเหรอแดงเป็นยังไงเหรอ
แดงแดงแดงก็ต้องแดงเพื่อไทยถ้าไม่ใช่เพื่อไทยก็ไม่ใช่เสื้อแดงนะคะจบเอาสั้นๆง่ายๆคนเรามันก็ต้องมีอุดมการณ์ค่ะ
เออ
เออมันต้อง มัน ต้อง คุณจะ
มันต้อง
มันคุณเป็นอิสระคุณไม่ใช่เสื้อแดง
อืม ได้แล้วเพื่อนๆดูนะคะข้างหน้านะคะ
เนี่ยเราต้อง
เราจะต้องตากแดดตากลมเพื่อมาดูเพื่อพาท่านผู้ชมมาดูงานนี้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่มีคนเข้ามาดูขนาดเปิดแป๊บเปิดได้สักพักเลยไม่มีใครเข้ามาดูเลยเธอ
ก็เดี๋ยวเปิดไปดูไปก่อนเธอ
ออกมาแล้วสามคนเพื่อนๆเขียนความคิดเห็นมาหน่อยได้ยินเสียงพิกกี้กับเสียงริชชี่หรือเปล่า
ได้ยินไหมคะ
เพราะว่าทดลองไมค์ใหม่ด้วย
เออไม่ใช่นั่งเห่านั่งเห่าหอนเห่าหอนกันไป
ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงหรือเปล่า
ฮะ
ได้ยินเสียงหรือเปล่าคะเพื่อนๆค่ะ เสียงพิกกี้กับเสียงริชชี่อ่ะ เพื่อนๆเขียนเขียนข้อความเข้ามาหน่อยเร็ว
ได้ยินไหม เออ ด่ามาก็ได้ค่ะ
ภาพไม่ชัดเลยเอาอีกแล้วเหรอภาพไม่ชัดเลยอีกแล้วเหรอ
โอ้ยมันก็ชัดมันก็ได้แค่นี้แหละค่ะ
ภาพไม่ชัดเลยเอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องตั้งค่าภาพได้ชัดเลยนะคะว่าถ้าหยุดอาจจะชัดว่า
เออเราเดินอยู่เราเดินอยู่
เดินอยู่เดินอยู่
แล้วได้ยินเสียงไหมคะ
ฉันตั้ง ห้าจี ภาพมันแล้วผมชัดภาพทำไมมันไม่ชัดมันไม่เข้าใจไม่หรือว่าตอนเดินอยู่มันจะแกว่งแกว่ง
เออมันก็จะแกว่งละมั้งเธอ
ตอนเดินอยู่สัญญาณมันจะแกว่งกับเพื่อนๆ
เออ
พอเราตั้งค่ามานี่แล้วนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย ได้ยินค่ะขอบคุณค่ะภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเดี๋ยวพี่กี้ดูเรื่องภาพอีกทีนึงเดี๋ยวขอให้ถึงหน้างานก่อน
ไอ้สีหน้างานที่เราถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศให้ดูว่า
เออ เดี๋ยวขอถึงหน้างานก่อน
เราถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเนี่ย
เพื่อนๆค่ะพี่กี้จะเป็นลม
โอ้ยอีตอแหลเลิกตอแหลเลิกเลิกดราม่าเถอะค่ะ
เพื่อนๆค่ะ
มีเวลาไปยุ่งกัน
เพื่อนๆค่ะ
เวลาไปนั่งเฝ้าผู้ชายนี่นะคะ
ริชชี่ด่าพี่กี้อีกแล้วโอ๊ย
เวลาไปนั่งเฝ้าผู้ชายนะคะตีสามตีสี่ไม่มีเหนื่อยค่ะ
โอ๊ย ฉันเหนื่อยจังเลยเนี่ยร้อนก็ร้อนเนี่ย
เดินร้อนบ้าอะไรคะลมแรงขนาดนี้สตอค่ะเลิกสตอค่ะ
โอ๊ย จริงๆเมื่อกี้เขามีรถสองแถวนะ
เออชาติไหนจะมาถึงคะ
โอ้ย นี่ไงงาน
นี่ไงคะงาน
โอ้โห ใหญ่มาก อ๋อแต่ที่สนามไม่ตรงเนี้ยเหรอ
ก็เขาคงมีทั้งข้างนอกข้างในเธอนึกออกไหม
อ๋อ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  มีสองฝั่งนะ เดี๋ยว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 ดูเรื่องภาพ
ที่เราถ่ายรูปบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน
เดี๋ยวดู ใช่เพราะว่าเดี๋ยวภาพเดี๋ยวพี่กี้ไปปรับภาพอีกรอบหนึ่งอันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะว่าเรา เรามาถ่ายให้ดู
แล้วอีแนนมันสารแนไปตรงไหนล่ะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูตอนนิ่งๆก่อนซิว่ามันจะชัดไหมเดี๋ยวเพื่อนๆบอกกันนะแต่ตอนที่เดินอยู่มันจะแกว่งๆมันไม่น่าจะชัดแน่นอน
แล้วอีแนนมันไปไหนเนี่ย
ข้างในเลยค่ะข้างหน้าเวที ไปเข้าไปประตู
อ่าไป อ้าวอยู่นี่
อ๋อ ไปข้างหน้าเวทีตรงไหน
เขาทำขวัญหน้าตรงนี้เหรอ
เวทีอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูเวทีก่อน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้อ่ะฝากมันไว้ก่อนเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน
ลมแรงเสียงออกอ่ะอยู่พออยู่นิ่งๆแล้วมันชัดไหมเพื่อนๆบอกหน่อยดิ อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันชัดไหมคะ
เขาทำขวัญหน้า
หรือว่าอยู่นิ่งๆแล้วก็ยังไม่ชัด เดี๋ยวก่อนนะ ห้าจี ค่ะ ห้าจี เออมันแย่มากเลยใช่ปะ ไม่ชัดใช่ไหมไม่ชัดเดี๋ยวขออนุญาตลงแล้วเดี๋ยว ตั้งค่าใหม่ ไม่อย่างนั้นถ่ายไปมันก็เสียอารมณ์นะเพื่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวลงก่อนนะเดี๋ยวตั้งค่าใหม่ขอบคุณค่ะ
แรงกำลังใจให้แรงใจ และกับสสผู้ พี่น้องตำรวจ